มักให้บน
จะตั้งสิเป็นเจ้าจ๋าตั้งสิ
เกี่ยวเขาล่มพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ไปมันถึงงอนถึงหูมันหรอวะเจ้าจ๋าก็ได้
ขาบแรงเกี่ยวเขาล้มพี่น้องเอ้ยให้เดียวเบิดมือ
<laughs>
ว่าอยู่นี่แม่จะเขาเจ้าจ๋า
ว่าสิแล้วเบิดเพิ่นว่าขี้โม่ขนาดเลย
กี่โมง
มาอยู่อันนั้นมาค่าอันน้ำเวิร์นพี่น้องเอ้ยเขาล้ม
มาเหยียบข้าวโอ้โหเอ้าโอ้ยจะนี่เล่นนั่นแหละ
<laughs> มาเลยไหม
ไปนั่งอยู่ศาล
เบิ่งเกี่ยวเกาะห่ำเบิ่งเบิ่งนี่ เออ
เดี๋ยว
ตัดเลยดิ หัวไหม
กำไว้
ลูกหลาน นี่นี่แล้วแม่สิเกี่ยวนี่
หนูมะนาวกับมาจากหาบเลย
โอ้ยเพิ่นมาสั่งงาน
เขามาหับน้องมะนาวมา
นาว
นี้จะบนนี่เลยดิ
กับมะนาว
ก็ได้แล้วจังหวะมาหุ่มเธอกันนี่
ก็ช่วยกัน อย่าไปลูกอย่าไป
แล้วนี่ก็เป็น
หมุนที่ไปใช้อะไรน่ะ ให้แต่เกี่ยวอยู่โฮมเนาะ
ไปบ่เฮ้ยเกี่ยวข้าวหน้าเต็งวันวันละสามแสน
โดยอีหลาอยู่ศาสตร์โดยลูกโดย
มากันยังไปเกี่ยวข้าวดอกข้าวล้มแล้วนี่
เขาล่มเขาล่มนะคำทำแสน
สิไปบ่สิพาไปนี่ นี่ให้นะ
<laughs> ตะวัน
ต้องขับไปขับ ไป
มานะแม่อันนั้นนะ
มานั่งพี่ดู
เป็นยังบาทนี่
ยาย
เน่าเบิด
ยัง
เออมันหนาวเขามันดับกันเนาะ
บักปลาตื้อ
บ่ได้ล่มซื่อๆเด้อพี่น้องไม่มีหยาเพราะ
ทั้งหญ้าทั้งหนาว
มีหัวมันเป็นสี
มีของแถมนำ
ลำบากจริงๆหมัดเลย
ไปไปไป let's go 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 อ้าวทำไมเราโปงไม่คือกันเลย
เนาะ หนึ่งผมก็เดี๋ยวหนึ่ง
<laughs> เจ้ากระโปรงทางนี้อะปื้อ
ฮะ
นี่น่ะโปรงต่อกัน
อืม
แสดงว่าเป็นน้ำยา
ออกมา
ไม่ยัง
แต่เพื่อนที่แม่นั่นแหละเบิดคืนบ่อยากนอนตะกี้บ่นอนบ่รับเบิดคืนเราเว้าหั่นเด้
อืม
เป็นน้ำเลือดน้ำยางเราเฮ็ดให้เราบ่รับ บัดนี้เราก็มีเลือดมีอันนั้นแหละมันก็
ยังมีสีมีสันอยู่เนาะอ่ะว่างไปคือกันเอามาว่างเลยว่าเป็นปูสารหมอลำเรื่องเอาโลดพี่น้องเอ้ย
นี่เลยเจ้าคือคือเจ้ากับเกี่ยวหน้าเจ้าเขาล้มเจ้ากับตัวเขาเจ้าไป แล้วบ่เกี่ยวเขาหน้าคอย เขาหน้าให้เดียว
อืม
เฮ็ดแต่มาเต้นใส่
มัน
นะ
มันมันล่มเบิด
มันเป็นตาลมอยู่บ่
หน้าข่อยบ่ล่มดอกมาข่อยเขาบ่งาม
เนาะบ่เป็นตาลมเนาะมีหญ้าอยู่บ่เฮาบ่ได้ไปเบิ่ง
มะนาวเออ
ฮะ
หน้าน่ะอยู่
นอนอยู่ลูก
มีหญ้าอยู่บ่
นี่ นี่แถวกลาง
เออนอนนอนนอน นอนนอน
หักงามได้เลยหมองมันลมเนาะ เนาะ ผู้ต้องผู้ให้งาม <laughs> ตะวันไม่หากูพี่ ตะวัน
ไปเอายัง
ตะวัน
เอาเหียน้ำเลยพี่น้องเอ้ย จักอีหยังได้เลย จักอีหยังเป็นอีหยังเลยนี่ ชอบแอลขนาดเลย
เข้าล่ม
ลงหมอลำเรื่อง มันลงหมอลำเรื่องเนี่ยวิวไปดีแล้ว ไปบาดนี้ผิดกันแล้วกับหัวหน้าก็ฟันกันแล้ว
นี่ อันที่มันอัน
ใช้แล้วอัน
อันที่เขาเจ้าเอาลงน้ำเฟซนะ
หึ
<laughs> เขาเขาเจ้าหนึ่งเลยมันมีดำๆคืองาหันเด้นี่ละจ้านี่ผลงานของหยานี่แหละ
ดูหมากมัน
กิเลอร์
แล้วเลย เขาล่ม
ฟ้าใสสาวผู้ไทย
ไปลงให้ลุ่มบัดนี้
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนใหม่บ่มอสาวลาว
<laughs> ให้แรกจนขำ อ่าท้องฟ้าคือสวยแท้
เอาไปให้ลูกให้หลานนั่งแม่
เฮ็ดหยังลูกสบายดีปะลุง อีหลาเฮ็ดหยังลูก ลินลินน้ำมันโอ้อีหลาก็มาเกี่ยวข้าวน้ำแม่บ่ลูก ไห่ที่สองจ้า เกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขาเบิดมือสองให้บักไง
เกี่ยวข้าวหน้า เกี่ยวข้าวหน้าแรงมือนี่
น้อยนาย
อ่าคืองามแต่ร่อนเลียว
ไป
วิว
อืมสุดยอดเลย ทำไมวิวสวยแท้นาไผตัวนี้
นานู
โอ้มันคักๆเลยสะจอไว้ให้เลย
ขำแล้วเบิดมือเอาซื่อๆให้นี่ ยามมือแรงมาเจอเขาล่ม
เดี๋ยวเขาลงเสียแอลหมดเลยพี่น้องเลย
อืม
อืม
ฮึ
เดี๋ยวเขาลงเสียแอล โอเคอ่าไปแล้ว
กลับมาอากาศแห่งดี
อากาศครึมๆจะคือฝนสิตก
มันบดแดด
บรรยากาศน่าคือเขาก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ค่อยจะมีลมนี่มีที่นี่แน่ อ่าเลยหวานเออโห ที่เนี่ยเดี๋ยวเห็นดิ
เอาของได้
เอาข้องเข้าไปพี่น้อง กระตกดอกโอ้
เอากล้องมาลำฝั่งลาวนี่บ่
บ่ได้สู้
งานนัดบอกให้บอก
แต่ละปีต้องได้พ่อ แต่ละปีต้องได้พ่อพ่น
สบายดีพี่น้องสบายดี
บ้านหนองบัว
เกี่ยวของยามแรง
ไปมาอา
ตกดอก
นี่หยัง
ไว้ไปได้กันยังบ่ได้ทัน
มีไข่ได้บ่ได้กู้
น้อยเดียวหนึ่งก็ได้
ปีนี้ก็ถือว่าสิบคิดอยู่ แต่ข้างเบิ่งแต่ว่าสามสิบเอ็ด
ทางเบิ่งไปเขาสิบเอ็ด
บ่มันว่าเพราะว่าผลลักษณะที่นี่จะเป็นอย่างนี้นะ
เขาสิบเอ็ดนะเขายัง
มันจะมีช่วงว่า
แม่
เขากลางบ่
แม่นี่น่าเขางามนะพี่ มาเกี่ยวพี่เจ้านะมันจังบอเมื่อย
อืม
มาพี่ เขาเพิ่นน่ะเขา เกี่ยวมันมีหยาตัวน่ะมันเทิงมันสูงมาพี่เจ้าน่ะ
แล้วบอกลูกเคยแล้วว่าผู้มึงไปมองนะผู้มึงบ่อยากเลือกหาแล้วบอก
ไม่อยากเลือกหญ้าฮะ
เออมาพี่เขาจะไปเกี่ยวแล้ว
มองได้มีหญ้านะให้แม่เฒ่าเขาแม่แม่ว่ะ
มองได้มียาให้แม่เช้าเกี่ยว
มาบ้องแม่เกี่ยวง่าย
เออพอแม่แม่แม่จะเป็นคนเลือก
<laughs> โอ้ย
มันเกี่ยวบ่เป็นเด้
เออ
เกี่ยวยาก
มาพี่มาทางพี่ง่ายพี่จะให้อีผ้าเกี่ยวน้ำมองนี่ เขาเกี่ยวเขาอยากเป็นน่ะเขาเกี่ยวเป็นน่ะไป
มองได้อย่างง่ายดูทุกแม่ใส่โลด เออ
อันนี้แหละ นี่ไอ้นวลคือการนั่งคิดจังว่าอีพ่อ มองได้หยาได้ลายแล้วกับเขาเองลกอะ เขา
แม่ย่างบาท
อืมคือเก่งแท้วะ ลงให้ที่สองคือไวแท้ ใส่เกือบมาพี่ลูก
แนวแก้ง ที่จะเข้าไปใส่ตัวของมัน
แนวแกงต้นต้นนี้เขาซื้อไหม
อืม
ตัวของมันน่ะมันแปร แล้วมันในทงเฮาเนี่ยตัวมันแปร
มันบ่มีแนวจับ
เพราะว่าให้เทิงนะมันเทิงหญ้า
รวมมันนั้นบ่มีอันเดียว
หญ้ามันมีทั่วไปเลยเด้บัดให้นี่นะหญ้ามันมีเป็นบ่อน
มาเคาะใหม่
เพราะว่าเฮาเกี่ยวเฮาก็เลือกหญ้า
ต้นมันส
ค่อยิคำลงแรง
อืม
แต่ว่านี่คืนนู้โตเสือน่ะ
นี่ของใช่มันก็แก้อ๋อ
อืม อร่อยกินน้ำเย็น
หรือว่าเมื่อยยังว่าได้มาเดียว
บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย
กินฮอดมันก็บักโหลนอ่า
แม่ อีแม่นบ่บ่แม่นกินฮอดแม่เลขบ่
ใช้หอยเวลาใกล้จะออกแล้วฮะ
บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย สิเมื่อแล้วล่ะยันยายผู้อยู่เฮือนเพิ่นคลอง พ่อใหญ่ เอออันยายอยู่กับอันพ่อใหญ่สองคน เป็ดไก่วนเลยแหละปานนี่อือหือ
ล้ำกันยังพอได้เกลืออยู่บ่ฮะ
สภาพได้อยู่หมูได้กินอยู่
มืออื่นต้องได้สีเขาตัวเองนะจักท่อน มือต้องสีเขาตัวตัวมันนั่นนะ
หมอกฟ้า สีศพไม่มีเลยค่ะ
สีเขาตัวมันซุ่มนะมืออื่นนะ
ทำไมซีดแบบนี้
จืดมาก
โอเคจ้ะพี่น้องดาวก็ได้จบคลิปเพียงสำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
ว่ามียังหมุนดากนะฮะ
โอเคพี่น้องโอเคบ๊ายบายยามแมลง
ดาวด้วยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องมื้ออื่นกัน มื้ออื่นจะไปสิลงตลาด
หลอกน้อยนึงฮะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง
นี่เดียวหลอกน้อยนึงก็แล้วแค่สบาย
กล้องกับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันจากเมื่อเด้อ
มา